สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Toyota ค่ะ Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ ขับ สี่ นะคะ TRD นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นรถบ้านนะคะ รถเพิ่งเข้ามาอีกเช่นเคยนะคะ ตัวรถเขาเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้ากับตัว TRD Sportivo นะคะ ชุดแต่งหล่อๆรอบคันเลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมเนาะแล้วก็มีตัดตัวอ่าโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะอาอย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าก็ได้เห็นสภาพเดิมๆเรียวๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะของเขานะคะออกโรงงานเนาะขอบ สิบแปด เช่นกันนะคะ ตัว กระจกก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ รวมไปถึงที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ รอบด้านข้างนะคะเขาก็จะมีเป็นตัว สติกเกอร์นะคะ TRD เนาะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งเป็นตัวกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว central lock นะคะให้นะคะ ทางด้านพวงมาลัยนะคะก็สามารถนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วคงที่ด้วยนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า ตัวเกียร์เขาก็จะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็ ตรง เบาะของเขาก็จะมีคำว่า TRD Sportivo แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะนะคะก็ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ลูกค้า นี่นะคะในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็ได้เป็นตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะดีเซลนะคะ ด้านหลังเขามีเป็นตัวกล้องหลังมาให้ แล้วก็เป็นกล้องเสริมจากลูกค้าเก่าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวที่จะเปิดตัวนี้ยังคงเป็นแมนนวลอยู่นะคะ ลูกค้าภายในก็จะได้เป็นรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะคะก็ในส่วนของตัวเบาะเขาสามารถพับแขวนได้นะคะ เหลือพื้นที่ให้วางสัมภาระนะคะ หรือว่า ไว้นั่งปิกนิกกันได้เลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวทำการสปานะคะ ให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบนะคะ รับรองว่าสวยมากๆนะคะ นี่นะคะภายในของเขาก็เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นที่นิยมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะคะ รุ่นขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะสามารถนัดดูรถหน้างานได้นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยเลยนะคะ หรือว่า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือดูเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นค่ะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยเช่นกันค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ